สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ขับรถตกหลุมอะไรพังบ้าง หนึ่ง กรณีตกหลุมแรงมากครั้งเดียว อาการที่พบทันทีสำหรับยางจุ๊บเลส คือยางแบน ต้องเปลี่ยนยางอะไหล่เพื่อวิ่งไปก่อน แต่ถ้ายังขับบดยาง ก็เปลี่ยนยางใหม่เลย ส่วนมากจะมีผลต่อกระทะล้อด้วย ถ้าเป็นกระทะเหล็กแล้วเสียศูนย์ ก็ขึ้นแท่นเจียนเหวี่ยงไปเคาะไปจนกลมมากที่สุด แล้วก็เอาตะกั่วถ่วงตามจุดที่จำเป็น ส่วนกระทะอันลอย ก็อาจเจียน หรือถ้าหนักเจียนไม่ไหว ก็ต้องเปลี่ยน ถ้าใครไม่เปลี่ยน คงต้องขืนพวงมาลัยตลอด เพราะถ้าปล่อยมือรถจะเป๋ สอง ตกหลุมไม่ลึกมากแต่บ่อยๆ อาจส่งผลต่อกระทะล้อ สามารถทำตามข้อแนะนำข้างต้นได้ สาม วิ่งถนนขรุขระ เจอหลุมเล็กๆ นานๆ หรือลุยน้ำหน้าฝน ก็จะได้ยินเสียงวีดหรือหอน รถอาจวิ่งได้ราบรื่น แต่จะรู้สึกว่ามีเสียงรบกวนตลอด แนะนำให้เปลี่ยนลูกปืนล้อ แต่ถ้าไม่เปลี่ยน จะเกิดอาการขยายผลไปเรื่อยๆ ได้แก่ ระบบโชคอัพ ตามปกติจะไม่เสียทันที แต่จะเริ่มจากยางรองหัวโชคอัพ กับตัวถังแตกก่อน ราคาไม่แพงมาก ถ้าไม่เปลี่ยนเวลาเบรกหรือออกตัวแรงๆ จะดังกึก และก้านโชคอัพจะเริ่มคด เวลาขย่มรถจะไม่ค่อยเด้ง ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนโชค ระบบลูกหมาก จะเริ่มรวม โยกคลอน ตัวเหล็กน่าจะยังเหมือนเดิม แต่ระหว่างเบ้าเหล็กจะเป็นพลาสติกหรือเทปลอน และจระบีหุ้มด้วยยางกันฝุ่น พอพลาสติกแตกแล้ว เวลาวิ่งจะโยกซ้ายขวา แต่ถ้าเป็นศูนย์บริการบางแห่งส่วนใหญ่จะให้เปลี่ยนยกชุด อย่างไรก็ตาม อาการดังกล่าว ถ้ายังวิ่งช้าๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังใช้สมบุกสมบัน อาการต่อไปนี้จะเกิดขึ้น ได้แก่ เพลาขับจะเริ่มมีปัญหา รถเอียงซ้ายทีขวาที ยางกันฝุ่นเพลาขับก็เริ่มโยกหลุด พอจาระบีไหลออก ก็เหลือเหล็กกับเหล็กโดยตรง ลูกปืนเพลาก็แตก ก้านเพลาก็คด บางทีอาจต้องเปลี่ยนยกชุดไปเลยทีเดียว คันชักพวงมาลัยจะหลวม ตัวนี้เหมือนลูกหมากและเพลาขับ หลวมได้ คดได้ ต่อไปอย่างแท่นเครื่องจะแตก หลังจากนั้นระบบวาล์วเครื่องยนต์อาจเสียหายได้ เอาเป็นว่าดูตามอาการ ถ้าดูท่าไม่ดี ก็เลือกเปลี่ยนตามสเต็ปและอาการที่แจ้งไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ขับรถตกหลุมอะไรพังบ้าง ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ